สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็เป็นอีกวันนะครับที่ทางช่องคนเกษตรจชต.ได้ทำการนำเมล็ดนะครับมาใส่ ถุงชำนะครับนำเมล็ดมาใส่ถุงชำ ก็วิธีการก็ไม่ยากนะครับ นี่เอาขุยมะพร้าวนะครับ ขุยมะพร้าวนี่นะครับ จากกระสอบนี่นะครับ มาใส่ ถุงชำนะครับให้เต็มเลยนะครับแล้วก็เหลือไว้สักประมาณ เกือบนิ้วนะครับนี่เหลือไว้ขอบนี้ประมาณสักเกือบนิ้ว นะครับแล้วก็ <coughs> ทำการกระแทกนะครับเพื่อที่จะให้ ขุยมะพร้าวนี้แน่นพอดีพอดีนะครับ หลังจากนั้นเราก็เริ่ม นำเมล็ดนะครับนำเมล็ดมา วางได้เลยนะครับ ก็ ไม่ยากนะครับท่านผู้ชมครับใครที่สนอกสนใจ ก็ สามารถที่จะ สั่งเมล็ดทุเรียนมาได้นะครับตอนนี้ยังพอมีนะครับที่สวนยังพอมี แต่คงประมาณไม่เกิน2 สัปดาห์ก็คงจะหมดนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เริ่ม ทยอยนะครับ ทำการ เพาะ ไปเรื่อยๆนะครับวันไหนว่างก็ มาทำไปเรื่อยๆวันนี้อีกหนึ่งวันนะครับวันนี้ ก็เป็นวันที่ 22 นะครับ เมื่อ ช่วงบ่ายโมงก็ไป ฉีดวัคซีนนะครับวันนี้ได้ ฉีดวัคซีนเป็นเข็มแรกนะครับ แล้วก็กลับมานอนหนึ่งตื่น นะครับแล้วก็ พอมีเวลานะครับ 17:15 น.ก็ได้มาทำการ เพาะ เมล็ดนะครับทุเรียนพื้นเมืองเพื่อที่จะ ไว้ในการเสียบยอดนะครับหรือว่าจะ นำไปย้ายไปใส่ในถุงชำเบอร์ 7เพื่อที่จะนำไปอนุบาล แล้วก็ไปปลูกลงแปลงนะครับ ประโยชน์ก็มากมายนะครับสำหรับเมล็ดทุเรียนพื้นเมืองนะครับเป็นที่ทราบกันดีว่า เราสามารถที่จะ นำไปปลูกเป็นต้นตอในแปลงก็ได้นะครับ นำมาเพาะในถุงชำแบบนี้ก็ได้แล้วก็ค่อยเสียบ ยอดนะครับ หรือบางท่านนะครับ เอาไปปลูกนี่นำเมล็ดแบบนี้นะครับ ไปปลูกที่ต้นพันธุ์ดีเลยนะครับ เอาไปปลูกเพื่อที่จะเสริมรากนะครับ อันนี้ก็ทำได้หมดนะครับทำได้หมด ทำไมเขาถึงนิยมนำทุเรียน นำเมล็ดทุเรียนพื้นบ้านไปปลูกนะครับ เพราะว่า ทุเรียนพื้นบ้านนะครับ หรือว่า ทุเรียนพื้นเมืองนะครับ เป็นทุเรียนที่ อายุยืนนะครับ นับเป็นร้อยๆปีต้นแม่นะครับ แต่ละต้น ตามที่ผมได้เคยทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันแล้วนะครับ ก็นับร้อยๆปีเลยทีเดียวแต่ละต้น เพราะนั้น เขามีความต้านทานโรคดีแน่นอนนะครับ นั่นหนึ่งสองแล้วก็รากระบบรากอะไรเขาเก่งนะครับ ในการหาอาหาร แต่ธรรมชาติเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเท่าไหร่นะครับ แต่เขาก็ให้ผลผลิต เราทุกปีสำหรับทุเรียนพื้นเมืองนะครับ นี่นะครับเราก็ได้แล้วนะครับ แป๊บเดียวเองนะครับ แป๊บเดียวเอง นี่นะครับ ท่านผู้ชมครับผมก็ได้แล้วนะครับ ภาพกาวูบวาบวูบวาบบ้างนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใส่บนนิดหน่อยนะครับ เพื่อที่จะให้ ขุยมะพร้าวนี่ลงไปในระหว่างร่องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไป รดน้ำนะครับ ไปวางไว้ วางตรงไหนก็ได้ที่ลำไรก็ได้นะครับหรือจะไว้ ในสแลนที่ทำไว้ก็ได้นะครับ นี่ ลงมือทำ ก่อน5 โมงเย็นนะครับ หน่อยๆนึง นี่ที่ได้นะครับ นี่ก็เดี๋ยวก็ทำต่อนะครับ ก็ นำมาฝาก FC นะครับ ไม่ยากนะครับ นี่คือเมล็ดทุเรียนนะครับ เดี๋ยวก็ทำต่อนะครับ เดี๋ยวทำต่อ โอเคครับ คลิปนี้ก็ นำมาให้ท่านได้ชมเล่นๆนะครับ ว่า เพาะไม่ยากนะครับ ถ้าหากว่าถ้าจะใช้ถุงใหญ่แบบนี้เพาะ หรือใหญ่กว่านี้ก็ได้นะครับ หรือจะนำไปใช้ในถุงเบอร์7ก็ได้นะครับ วันนี้ผมนำถุงเบอร์9นะครับ นำถุงเบอร์9มาใส่นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ